สำหรับชาวราศีพิจิกความรักในช่วงนี้ ใครที่กำลังรอฟังสัญญาณจากจักรวาล บอกเลยอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกผู้ที่มีจิตสัมผัส ที่เหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้น sixth sense บางสิ่งบางอย่างมันก็บอกเรา ค่อนข้างแม่นยำแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยแม่มันซ้ายทีขวาทีว่าอาจารย์หนูไม่ค่อยมั่นใจให้โทรหาหมอดูเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เรื่องความรักมีความสับสนอย่างมากหรือหมายความว่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ จะเอาอย่างนี้ก็ไม่เอาจะเอาอย่างนั้นก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุ น้อยกว่าอาจารย์ถูกต้องหนูเนี่ยรอตั้งแต่ลื่นๆตอนเนี้ยจะแห้งตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความซ้อน มันอาจจะมีเรื่องของความลับที่ เรายังไม่รู้อีกพอสมควรเราเองก็พอรู้แหละอาจารย์แต่หนูก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจผมก็เช่นเดียวกันอาจารย์ เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า กำลังคิดวิเคราะห์กำลังตึกตรองบางสิ่งบางอย่างกับ พฤติกรรม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรีในช่วงนี้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามันอาจจะเป็นอีกสักระยะใหญ่ นะว่ากันเช่นนี้เลยเอาเป็นว่าคนที่ได้เจอถ้ามันใช่อาจารย์บอกเลยว่าเราจะไม่ต้อง ใช้ความพยายามมาก เรารู้สึกว่าเมื่ออยู่กับเขาแล้ว เราจะรู้สึกสบายอกสบายใจรู้สึกว่ามันปลอดภัย หลับสบาย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ใช่เนี่ยมันจะนอนกระสับกระส่ายหรือ ถ้ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วเราคิดซ้อนไปซ้อนมาสรุปแล้วยังไงดี อันเนี้ย มันอาจจะต้องมีอะไรที่ ไม่ถูกต้องเกิดขึ้น แล้วหลายๆท่าน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเกี่ยวโยงกับเรื่องของงานเรื่องของการแน่ๆแต่ในเรื่องของระยะทางอันนี้ก็มีผลเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ต่าง ประเทศเช่นเดียวกัน หลายๆท่านอยู่กันคนละที่ หลายๆท่าน อยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัด เอาเป็นว่าสำหรับคนโสดไม่ใช่คนโสดสำหรับคนที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้วเรื่องของสถานะยังไม่ชัดเจนในตรงนี้ นะก็ว่ากันแบบนี้ส่วนท่านใด ที่ไม่รู้ว่าอาจารย์หนูจะตัดสินใจยังไงดีระหว่างไอ้เจ้าเด่นกับไอ้เจ้าดอน ไอ้เจ้าดอนกับไอ้วิลเลียมไอ้วิลเลียมกับไอ้แดเนียลเนี่ยหนูจะเอาใครดีเพราะมันเยอะ ต้องบอกว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าช่วงจังหวะเงียบเนี่ยแห้งสนิทเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเข้าจังหวะองศาได้เนี่ยมันจะมากันเขาเรียกว่าแห่กันมารักกูเหลือเกิน นะถ้าตัดสินใจไม่ได้ทำไงโทรหาหมอดู 094-419-8566 ที่ราคาอันนี้ดูดวงเบอร์ดูดวงส่วนเรื่องของรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างค่าครูค่าวิชาต่างๆส่วนเบอร์ VIP อีกหนึ่งเบอร์ก็คือ 094 781 4568 อันเนี้ยเฉพาะ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์กระเป๋าสตางค์สุพิชยา อ่ะว่ากันต่อเลยสำหรับชาวราศีนี้เอาเป็นว่าเรื่องของการเรียนรู้ จากในอดีตมีความสำคัญนะแล้วหลายๆท่าน ที่โสดแบบสนิท แล้วก็กลัวอะไรที่มันจะเกิดซ้ำเหมือนเดิมมันทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจถ้าเราไม่กล้าเปิดใจโลกใบนี้ก็ไม่ส่งมอบอะไรให้เราแน่ๆ หลายๆท่านการเงินการทองดีอยู่แล้ว เงินทองครบแล้วอาจารย์เหลือแต่หำกับหีบ ที่ต้องการเพราะฉะนั้น ลองเปิดใจดู ลองคบดู จักรวาลกำลังจะส่งใครบางคนที่เหมาะกับเรา ที่เข้าใจเราที่สามารถที่จะอยู่กับเราไปยันแก่ยันเฒ่าได้ ส่วนชาวราศีนี้ที่ มีครอบครัวอยู่แล้วอาจารย์ก็ ถือว่าชาวราศีนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ความเป็นแม่ศรีเรือนความอุดมสมบูรณ์เป็นเสน่ห์ของชาวราศี พิจิกนะแต่มันจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา เพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะมีความเชื่อ ในเรื่องของการให้ ผู้ใหญ่ เป็นคนช่วยตัดสินใจส่วนหนึ่งแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งไอการที่เรา ขึ้นเสาลงเรือแล้วเนี่ยมันหมายความว่า เราก็เป็นเอกภาพแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจเอาเองต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปเองแต่ท่านใดที่ มีคู่อยู่แล้ว คบกันแล้วมีลูกมีเต้าแต่ในช่วงนี้มันจะมีเรื่องของอะไร สัญญาณเก่าๆผัวเก่าเมียเก่าทักมาเป็นยังไงสบายดีฮัลโหล are you okay มันก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันอาจจะทำให้รู้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจก็ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกคู่เนี่ย ถ้ามีในปัจจุบันที่ดีกว่านะอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่ผ่านมา เท่ากับศูนย์อาจจะมีความทรงจำแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องของการได้คิดถึงโอ้โหเฮียกับกูบัดซบจริงๆกูจำเลยยังไงกูก็ไม่กลับยังไงกูก็ไม่กลับ เพราะฉะนั้น หลายๆท่าน ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆท่านสถานการณ์บีบคั้น ที่ไม่ให้กล้าเปิดใจเพราะทุกครั้งที่เปิดใจมันก็มีแต่เรื่องเดิมๆเข้ามาเจอแต่คนมีคู่อาจารย์เจอบางคนก็ขี้เหนียวเจอบางคนก็ ขี้เซ็กปี้ทั้งวันทั้งคืนบางคนเข้ามาเสร็จปี้ไม่ถึง2วินาทีเสร็จอันนี้หนูเบื่อชิบหายเลยอาจารย์เอาเป็นว่าเรื่องความรักให้ระวังเรื่องของอะไรให้ระวังเรื่องของมีการรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ นะหรือเราเองแหละที่เป็นคนที่คิดเยอะเกินไปนะ ก็ทั้งคนโสดแล้วก็ไม่โสดอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องของความรัก หลังจากนี้อาจารย์จะเข้าเรื่องของ ก่อนที่จะพูดเรื่องของกระเป๋าสตางค์ อาจารย์ก็ทำโครงการนี้แล้วได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่า ปุ๋ยเป็นคนที่เกิดวันเดียวกับอาจารย์ปศมาคนละปศแต่รอบหนึ่งวันที่เดียวกันเดือนเดียวกัน วันศุกร์เหมือนกัน แล้วก็เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง อาจารย์ก็เลยคิดว่าถ้าตรงนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนชราได้ที่เป็น พ่อแม่พี่น้องเราเราก็ทำ อาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้เดี๋ยว จะเข้าเรื่องของกระเป๋าสตางค์ที่รักขา ท่านใด โอกาสดีไม่ว่าจะเป็นวันเกิดไม่ว่าจะเป็น วันเกิดของคนที่เรารักวันพิเศษพิเศษอยากจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักกระเป๋าสตางค์สุพิชยา กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ซิปรูดได้ ผ่านวิธีปลุกเสก ผ่านพิธีสำคัญสำคัญมาแล้ว แล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ถึงสามารถที่จะเรียกทรัพย์ได้ อาจารย์เนี่ยสมัยตอนที่เล่นดนตรีก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเหล่านี้หรอกแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาจารย์ก็คือหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนโดยคุณคาเมดะ คุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับประธาน บริษัทหลายๆบริษัททั่วประเทศญี่ปุ่นเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่หาเงินเก่งๆถึงใช้กระเป๋าสตางค์แบบนี้แล้วเขาก็มาเล่าให้ภรรยาฟังหลังจากนั้นไม่นาน ภรรยาของเขาก็ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เป็นของขวัญในช่วงวันเกิดให้คุณคาเมดะ หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ 3-4 เดือนมีงานใหญ่ๆเข้ามาหาคุณคาเมดะจนชีวิตจนการเงินเปลี่ยนแปลงย้อนกลับไป ก่อนที่จะพูดเรื่องของกระเป๋าสตางค์ขอย้อนกลับไปในช่วง ปีพ.ศ. 2557 สมัยนั้นอาจารย์ยังเป็นนักดนตรี ก็คืออาชีพนักดนตรีนี่แหละ หาเงินเลี้ยงตัวเองหาเงินเลี้ยงครอบครัวก็จากอาชีพนักดนตรี แต่ในช่วงนั้นถ้าพวกเรา จำความได้มันจะมีความละเกะละกะในเรื่องของการบ้านการเมือง จะมีการแข่งกีฬาสี ระหว่างสีแดงกับสี เหลืองเหลืองเนี่ย ตั้งหลักอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ส่วนสีแดงเนี่ย แยกราชประสงค์ ในช่วงนั้นเองที่มันทำให้การเดินรถของอาจารย์เปลี่ยนแปลง 5 โมงเย็นของทุกวัน อาจารย์จะต้องมีกีตาร์คู่ใจกับเป้หนึ่งใบเพื่อจะ นั่งรถตู้มีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางไปเป็นรถไฟฟ้าแล้วไปลงที่ศาลาแดงทำงานแบบนี้ เกือบ10 ปีแต่ในช่วงนั้นเนี่ย เมื่อมันมีช่วง final เนี่ยที่จะต้องแข่งขันแบบสุดขีดแล้วการเดินรถของอาจารย์เปลี่ยนรถตู้ไม่สามารถที่จะไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยได้ ก็ต้องปรับตัวเองจากมีนบุรีไปลงที่พระรามเก้านั่นแหละมันเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนชะตาอาจารย์ไปตลอดกาล บางครั้งเมื่อประตูบานหนึ่งปิด บานหนึ่งย่อมเปิดเสมอ ถ้าไม่เปิดก็ตายห่าอยู่ในห้องมืดๆนะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ขณะที่อาจารย์กำลังเดินไปซื้อตั๋ว ไปซื้อชิปเพื่อจะเดินเพื่อจะแลก ชิป เข้าไปนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยไปเจอหนังสือเล่มนี้ ร้าน B2S จงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วเงินจะเข้ามาคุณเองเรื่องของการเงิน กระเป๋าสตางค์ทำไมถึงสำคัญ เขาบอกว่านี่คือที่อยู่นี่คือบ้านนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จับจ่ายใช้สอยไป สุดท้ายแล้วเงินที่เราใช้ไปไหนตอนไหนไปท่องเที่ยวเสร็จแล้วเขาจะกลับมาหาเรา แล้วเขาจะชวนเพื่อนชวนฝูงกลับมาอยู่กับเราแยะขึ้น ใครที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีจงเริ่มเปลี่ยนที่กระเป๋าสตังค์ แล้วใครที่อยากจะประหยัดซื้อของแพงใช้ไปเลยอะไรที่ใช้นานๆซื้อของแพงใช้ไปเลย แล้วถ้าคนส่วนใหญ่ที่ร่ำรวยใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตังค์เนี่ย มันก็เปรียบที่อยู่อาศัยแล้วมันมีกฎใหญ่ๆอยู่ 2-3 กฎกฎแรกทุกครั้งที่จะซื้อกระเป๋าสตังค์ให้กับตัวเอง อย่าลืมเรื่องของกฎกฎแรกคือกฎคูณ200หมายความว่าให้ราคากระเป๋า คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ต่อปี ของเราที่จะเกิดขึ้น กฎข้อที่2ราคาของกระเป๋า ยิ่งแพงยิ่งดี รูปทรงกระเป๋าต้องเป็นทรงยาวแบบนี้เท่านั้น แล้วกระเป๋าที่ไม่ดีต่อเงินธนบัตรเลยก็คือกระเป๋าสตางค์ทรงพับจะทำให้เงินทองอึดอัดทีละขาหลังจากที่อาจารย์อ่านจนเข้าอกเข้าใจแล้ว ถ้าเงินออกครั้งนี้ฉันจะตัดมาส่วนหนึ่งเพื่อซื้อกระเป๋าให้กับตัวเอง ทำไมอาจารย์ถึงกล้าซื้อกระเป๋าราคาเกือบ 20,000 บาทให้กับตัวเองเพราะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เคยไม่มีตังค์ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเดียวหมายความว่าเท่ากับศูนย์แต่อาจารย์โชคดีที่ไม่มีหนี้ ไม่ได้มีความเชื่อว่าฉันต้องมีบ้านฉันต้องมีรถหรูๆไม่ใช่ เอาเป็นว่าแค่มีกินฉันก็มีความสุขแล้วแค่มีค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟฉันก็โอเคแล้ว เมื่ออาจารย์ตัดออกมา 20,000 เงินเดือนเนี่ยเกือบ 30,000 ไม่ถึง 30,000 ฉันยังเหลืออีกเกือบหมื่นทำไมฉันจะไม่รอด เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ที่พระรามเก้า เซ็นทรัลพระรามเก้า คุณคาเมดะแนะนำว่าให้รูดซิปก่อน พวกเราต้องรูดอยู่แล้วหลังจากรูดซิปเสร็จให้หาธนบัตรที่ใหม่ที่สุด ใส่ไว้ในกระเป๋า ให้เงินจำที่อยู่เขาได้หลังจากนั้นรูดซิปอาจารย์ก็อธิษฐานจิตตามภาษาอาจารย์เลย แล้วอาจารย์ก็มาเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราพูดเข้าไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าใจเลยเราก็ไม่รู้ว่าพระราหูฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าหรือเป็นภาษาฝรั่งเศสวะ ถ้าเราขอกับพระพิฆเนศตกลงจะฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องหรือเปล่าแล้วอาจารย์แก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง อาจารย์ให้นึกเป็นภาพเลยเพราะภาษากายยังไงก็ต้องเข้าใจเห็นภาพตัวเองเห็นทองหยองที่ตัวเองใส่เห็นเรือนร่างของตัวเองเห็นอย่างนั้นหมดเลยแล้วก็ส่งสู่จักรวาล หลังจากนั้นเป็นไงอาจารย์รวยเลยมาก จน บอกได้เลยว่าเข้าอยู่ในโหมดจนเพราะอะไรเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแล้ว แต่อาจารย์ผ่านสถานการณ์นี้มาได้จากการที่เอาเสื้อผ้าบางส่วนสมัยตอนเล่นดนตรีช่วงวัยรุ่นมาขายเป็นเสื้อผ้ามือสอง ขายหมดภายใน15 นาที อาจารย์เนี่ยก็ไปซื้อราวตากผ้ามาแล้วก็ซื้อไม้แขวนมาแขวน ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งแต่ไม่เอาไปใช้ไปต่อยอดต่อส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ส่วนหนึ่ง เอาไปซื้อเสื้อผ้ามือสองร้านเจนา ใส่เป้ไปขายที่ร้าน แต่สิ่งที่มันพีคที่สุดในช่วงนั้นก็คือเพื่อนอาจารย์คนหนึ่ง ชื่อว่าไอ้ยะไอ้ปิยะไอ้เฮียในตัวจี๊ด มันโทรมาหาอาจารย์อะโหล บ่ายแก่ๆแล้ว มันก็เล่าต่างๆนานาไอ้ตูมไอ้เฮียมึงรู้เปล่าเขา ในซอยกูก็ทำ YouTube มึงเขาร่ำเขารวยกันแล้วนะไอ้มึงไม่รู้เรื่องหูรู้หีรู้แตกอะไรเลยเหรอ ไหนมึงเล่าต่อสิ แล้วอาจารย์ก็บอกให้มันมา มึงเข้ามาหากูเลยมันขับรถมอไซค์มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันก็บอกการทำอย่างงู้นอย่างนี้นะมึงต้องก๊อปปี้เขามึงต้อง render อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ก็ทำตามมันตื่นขึ้นมาทำหลังกลับจากทำงานตีสี่ตีห้าอาจารย์ก็มานั่งทำ YouTube ตื่นมาทำวนอยู่อย่างเงี้ย เล่นดนตรีด้วยทำมันไป2 เดือนแรกของการทำ YouTube ไม่มีตังค์เลย เข้าเดือนที่3เนี่ยอาจารย์ได้เงินจาก YouTube มาประมาณ 5,000 นะได้ค่าบ้านแล้วแล้วอาจารย์เริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจาก โทรหาเด็ดแม่ตอนนั้นแม่มาจากต่างประเทศแหละมาอยู่เมืองไทยแม่ เขาอยากได้โน้ตบุ๊กอาจารย์จะแทนตัวเองว่าเขาน่ารักมากอยากจะได้โน้ตบุ๊ก และแม่ก็บ่นอยู่สักพักใหญ่หนึ่งแล้วก็ฟังฟัง สุดท้ายด้วยความเป็นแม่แม่ก็พาอาจารย์เนี่ยไปซื้อโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Lenovo ที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วอาจารย์ก็ตั้งอกตั้งใจทำฉันต้องทำไม่ได้เพราะอะไรลูกมันเริ่มเกิดอีกแล้วไงเพราะอะไรบันเดาดี ลูกเริ่มมาแล้วทำไงก็ต้องตั้งอกตั้งใจหลังจากนั้นแหละจนถึงวันนี้ ช่วงแรกก็ก๊อปปี้เขาหลังจากนั้นอาจารย์เชื่อว่าการที่เราไปก๊อปปี้เขาหรือไปข้ามลิขสิทธิ์เขา ไม่โอเคไม่ยั่งยืนอาจารย์ก็ ศึกษาตำราดูดวงของอาจารย์ขุนทองเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วก็ไปเรียนเพิ่มอะไรที่ไม่เข้าใจอาจารย์ก็ไปเรียนกับอาจารย์ ขุนทอง แล้วก็มาเป็นหมอดูจนถึงทุกวันนี้แล้วถามว่ารายได้โอเคไหม เอานะบางคนได้กระเป๋าอาจารย์ไป ปิดจ็อบปิดงานได้ขายบ้านขายตึกขายคอนโดเป็นร้อยล้านพันล้านบางท่านโชคดีถูกหวยบางท่าน ลูกลูกหลานหลานส่งเงินส่งทองมาให้ใช้ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วฝากไว้กับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ 59,700 อาจารย์ขอให้ชาวราศีพิจิกจงพบแต่ความโชคดีในชีวิตขอให้มีชะตาชีวิตที่สว่างไสว คิดเงินก็ขอให้ได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเป็นเศรษฐี ใจบุญ